มาม่าแอบสั่งของมาเป็น
มาทำยังไม่ได้ยก
surprise box ให้น้องพีคแกะ
เออ เฮ้ย อะไร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
PeakPerth Channel
สวัสดีครับพบกับ PeakPerth Channel นะครับวันนี้
วันนี้เราอยู่ในช่วง surprise box
ใช่หมาม้าสั่งอะไรก็
มาม่า มาม่าแอบสั่งของมาเป็น surprise box ให้น้องพีคแกะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่าน้องพีค จะชอบหรือว่าไม่ชอบนะคะ
แกะเลยนะ
แกะเลย นี่แกะข้างๆสิลูก
อ๋อ หมาม้าที่เราที่เราแกะไม่ได้ก็เพราะไม่มีกรรไกรใช่ไหม
ใช่เราไม่มีกรรไกร
ก็ต้องมานั่งแกะ นะหนึ่งสองเฮ้ย อะไร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้ โห มันหนัก หนักอ่ะมันมันติดตรงนี้อยู่
โอ้ my god ว่ะ
โอ้ my god มาพี่ไม่คิดเลยนะเนี่ยมาจะสั่งให้
แผ่นแด นมันคือ
อ่ะออกแล้วออกแล้ว
มันคืออะไร
อันนี้ ที่พี่อยากได้นี่นะ
อ่า ใช่ไหมพี่อยากได้ใช่ไหมอ่าเซอร์ไพรส์ไหม surprise box ไหม
ใช่ อยากได้ อยากได้มาก โคตรเซอร์ไพรส์เหรอ
วันนี้เราก็เลยจะมารีวิว เขาเรียกว่าอะไรครับ
How to Train Your Dragon
อ่า How to Train Your Dragon ตัวนี้มันยิงได้ใช่ไหม น่าดูมีความสุขมากอ่ะ อยากได้มากเลยใช่ไหมอันเนี้ย
อยากอยากได้มาก
นี่ตอนที่สั่งมานะคะ น้องพีคไม่รู้เลยว่าว่าอะไรมันอยู่ในกล่อง
ไม่รู้เรื่องได้มาต้องมันพี่รู้แค่ว่าทำไมมันเบา
เพราะว่าอยากเห็นหน้าน้องพีคมากเลยตอนที่แกะออกมาเจอ นี่นะคะ รูปร่างเขี้ยวกุดใช่ไหม
ๆใช่เขี้ยวกุด
How to Train Your Dragon นะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดู
แกะ นี่
อืมมันทำอะไรได้บ้างอ่ะลูก
ขยับปีกได้
ขยับปีกและอะไรอีกครับ
หางน่าจะขยับได้ โอ้ยเหมือนจริงมาก
ไหนลองขยับปีกสิครับ ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยได้ไหมเนี่ย นี่นี่ ขยับปีกได้
เนี่ยมาขยับปีกแบบได้
ไหนดูสิครับ นี่นะ นี่หรอขยับปีก
ได้
อ๋อ นี่ไง นี่ไง ปีกขยับได้ จะขึ้นหรือจะลง แล้วหางอ่ะ
เฮ้ยหมา ขาแขนขยับได้ด้วย
โอ้ ขยับขาขยับแขนได้แล้วไอ้คนกับอันนั้นมันเอาไว้ทำอะไรครับ
ได้
ไหน
อ๋อไว้ ไว้ อย่างนี้ คนไว้ทำอย่างนี้ นี่ แง่มันบินเลย
ขี่มังกรเงี้ยเหรอลูก
ใช่ และส่วนตัวนี้นะคะมันทำแบบนี้ได้ด้วย อ่ะ ต้องต้องใส่อ่ะ
เสียบเข้าไปในปากมันเหรอลูก
ใช่ เดี๋ยวเราจะยิงกันเลย ตอนนี้เรายิงได้แล้ว
เราต้องเอาลูกกระสุนใช่ไหมลูกเสียบเข้าไปในปากเหรอครับ
ใช่ เราต้องใช้ แล้วแล้วแล้วเราต้องใช้แรงดึงให้มันติด
อ่าให้มันดังแจ๊กใช่ไหม
ใช่ แล้วก็กดตรงนี้
อ่าแล้ว อ่าแล้วคนล่ะลูกคนเอาไว้ทำอะไร
คนไว้ขี่
อ่าลองขี่สิครับ
เปิด เปิด เอานอนลงไปได้เลย ส่วนตรงนี้คือที่ยิง มันจะเป็นอันที่สอง
ไหนตรงไหนครับที่ยิง
ตรงนี้
อ๋อกดลงไปตรงตรงแหลมแหลมของมันใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรหนะ
ใช่
เกล็ดที่ตัวมันเหรอหนามที่ตัว
ไม่ใช่เป็น เป็น
อ่าไหนลองยิงใส่ตรงนี้
นี่เดี๋ยวเรายิง
โอ้ย
อุ้ยแรงมาก
เฮ้ยมันแรงมาก
แรงมาก
อุ้ยแรงมากเลยอะ
แรงมาก คนมามาถ้ายิงคนนี้คนตายแล้วนะเนี่ย
ใช่เวลาเด็กๆเล่นก็ต้องระวังนะคะไม่เล็งใส่คนเนาะ
มามาเดี๋ยวมันจะลองยิงใส่เจ้าของเขาดู
นี่นี่นี่หมามาว่าพีคลองยิงไปทางนู้นดีกว่าว่า มันไอ้นี่ไหม
ได้
ยิงไปทางนู้นปะ
เดี๋ยวลองยิงใส่คนก่อน มันจะฆ่าแก
อุ้ยอุ้ยมันแรงจริงอะเนี่ย
โอ้
แรงมากอะ
เฮ้ยมามาเมื่อกี้มันแค่คือเมื่อกี้มันแค่นี้ฟึบนะ แล้วมันคือแบบล้มเลยอะ
เออ อันไหนลองไปยิง
แล้วกระสุนนี่แบบ
เราจะลองยิงจากโต๊ะไปที่หน้าหน้าบ้านตรงนั้นดูว่ามันยิงได้ไหม
ยิงได้ไกลขนาดไหน เดี๋ยวเราจะยิงกันเลย
พร้อมยังเสียบแล้วใช่ไหมลูกเดี๋ยวเราจะดูดูนะคะว่ามันจะยิงไปถึงตรงประตูข้างหน้าได้ไหม
พร้อม
นับเลย
หนึ่งสอง
โอ้ย
ไกลมาก
ไกลเลยอะ
โอ้ยไกลมาก
โอ้ สนุกเล
เมื่อกี้มันถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหมมา
ย อ้าว
ติดไหมล่ะนี่
<laughs> แงวลงมาเลยอะ
หนึ่งสอง เอ้า
เอา อีกแล้ว มันดังกึกอย่างลูก
อย่าง อ่าดังกึกแล้ว หนึ่งสอง
นี่นี่
นี่มาแต่มันไม่เจ็บนะเมื่อกี้มันเบาๆอ่ะ
ไม่อันนั้นมันเป็นกำแพงถ้าโดนคนก็เจ็บนะลูก
งั้นลองดูหมาดู
น่าก็เป็นของเล่นอันนึงที่เซอร์ไพรส์ต้องพีคมากเลยนะคะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ของเล่นนี้ก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวคลิปหน้าเราเอา surprise box อีกไหมครับ
เอาอีก
<laughs> โอเค bye bye
บ๊ายบาย เฮ้